สวัสดีค่ะ คุณครูป๊อปค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง วันนี้นะคะคุณครูป๊อปก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ หน่วย วันชาติค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ประวัติและความเป็นมาของวันชาติ วันชาติของประเทศไทยตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพ หรือวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประวัติและความเป็นมาของวันพ่อ วันที่ ห้า ธันวาคม ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องจากพระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงเป็นผู้มีพระคุณแก่ชาติ เปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของท่าน และพระคุณของพ่อของเรา จึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทย ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทำได้โดย เลี้ยงดู ดูแลท่าน ยามท่านแก่ชรา เจ็บป่วย หรือการช่วยเหลือในด้านต่างๆ แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานต่างๆ ตามที่เราสามารถทำได้ เช่น ทำงานบ้าน ล้างจาน กวาดบ้าน ทำให้ท่านภูมิใจ เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน เพียงเท่านี้ก็นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ การรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เด็กๆสามารถช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมต่างๆภายในชุมชน เช่น เก็บกวาดขยะ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง การดูแลรดน้ำต้นไม้ ไม่ขีดเขียนกำแพง เท่านั้นก็ถือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราได้นะคะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระในหน่วยการเรียนรู้หน่วยวันชาติ เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในหน่วยถัดไป สวัสดีค่ะ